สมศรีจะอบมันฝรั่งให้มาเจ้าคุณสามีไม่ได้กินหลายวันละ มันฝรั่งปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแผ่นตามใจชอบเลยนะเจ้า หั่นแบบนี้เลยนะ เราจะอบมันฝรั่งอบครีม ใครไม่เคยก็ต้องลอง เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีอร่อยนะเจ้า ใส่พริกไทยกับเกลือ ใส่วิปปิ้งครีม หรือว่านมคาร์เนชั่นก็ได้บ้านเราอ่ะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละเจ้า ถ้าใครจะเอาไปอบเตาอบเลยก็ได้เนาะเตาอบไร้น้ำมันก็ได้นะ แต่สมศรีจะเอาไป ต้มกับเตาก่อนเจ้า มันจะได้ สุกเร็วๆเนาะ ถ้าเอาไปอบอะมันจ้า อันนี้สมศรีใจมือกลแล้วนะเจ้า ถ้า กินสองคนผัวเมียเนาะ <laughs> ก็เลยใจมือกล พยายามกลข้างล่างให้มันขึ้นมานะเจ้าอันหม้อมันจะไหม้เพราะมันเป็นนมเนาะ มันเป็นวิปปิ้งครีมน่ะ มันก็เลยจะกว่าหม้อมันไหม้เจ้า สมศรีก็จะคนจะปีคนให้มันเละนะเราพยายาม คุยข้างล่างขึ้นมาให้มันไหม้กันแล้วกัน เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ไฟเบาๆ อันนี้จะมาทำสเต็กนะเจ้า อันนี้เป็นเนื้องัวน้อยอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นเนื้องัวน้อยอย่างเงี้ยเจ้า สเต็กชิ้นแบบนี้เลยเจ้าเขามันจะกินแบบนี้เนาะ สมศรีก็จะเอาไปใส่ตู้อบไร้น้ำมันเหมือนกัน หั่นแบบนี้นะ สเต็กอ่ะ แล้วก็ เอาน้ำมันทาแล้วก็เอาเกลือทานะเจ้า อบ ขั้นแรก15 นาทีหรือว่า25 นาทีแล้วแต่ขนาดจิ้น แล้วแต่ขนาดเนื้อใหญ่หรือว่าเล็กเนาะ ตู้อบไร้น้ำมันนะ15 นาทีไฟ200 องศา แล้วก็ลดลงมาเหลือไฟ150หรือว่า160 องศาประมาณ10 นาทีเจ้า สุกพอดีมีเดียม อร่อยเลย อันนี้มันเราก็สุกแล้วเนาะ ตอนนี้เราอบ สเต็กอยู่นะ เราทำสเต็กอยู่ มีคนบอกว่าสมศรีทำ น้ำอย่างก็ได้ น้ำจิ้มกีวีสเต็กสมศรีลืมไปวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าก็แล้วกัน อันนี้สมศรีก็จะไปอบในเตาอบไร้น้ำมันอีกประมาณสัก10 นาทีเจ้า เพื่อ ให้หน้ามันให้เนื้อให้หน้ามันเป็นสีน้ำตาลนะเจ้า ให้ มันฝรั่งมันออกสีงามๆอ่ะ เพราะตอนนี้มัน จะกินแบบนี้ก็ได้อร่อยแล้วนะเจ้า นี่สมศรีก็จะไปอบสัก10 นาทีเนื้อสเต็กสุกแล้วเจ้า ลองไปทำดูเจ้า มันง่ายดีนะทำกับข้าวกับเตาอบไร้น้ำมันอะ เตากลมๆก็ได้เนาะ แต่ของสมศรีมันเป็นเตาสี่เหลี่ยมไง นี่เจ้าสเต็กเสร็จเรียบร้อย มันฝรั่ง10 นาทีผ่านไปก็เสร็จพอดีเจ้า เราอบแค่10 นาทีมันก็สุกแล้วเนาะ สเต็กลูกวัว
Kalvekylvette.
You leave that, I do for myself.
Ja, okay.
I have to clean now. แค่กิน กับมันฝรั่งอบเห็นไหม ตั้งแต่ผ่าตัดมะเร็งก็เริ่มได้กินเหมือนละ because you have cancer, not eat long time ใช่ไหม
Oh.
What too much ครีมเหรอ
Mm,
อร่อย
Mm,
If you leave tomorrow, cream gone.
Mm.
Sorry to put too much. What you want to do?
No, it tastes good, honey. Tastes very good.
What you want to do with that?
For
I see you look like you want to carry where you want.
<laughs> I wanted to move, but
No, because you cannot move in wood.
I know, honey, I know, I know.
Okay, ไปเลยแกอยู่ say too much sauce เสียงหมด Can go get.